มาฮะ
รับกดหนึ่งรับฟอร์มาลินกดสอง
ใครออก ใครออกอะมึง
อ้าว เปยเหรอ
ไอ้สัตว์กู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใครออกอ่ะ
เอกราชหลุด
ฉันหลุดฉันหลุด
มันดูได้ไหมอ่ะ
มันต่าง
หลุดตั้งแต่
ข้างหน้านี้
เข้าห้อง
มีคนหลุดเนี่ย
อ๋อแล้วตัวค้างอยู่ในห้องอีกเหรอ
มามาเพชรฆาต
ไม่ไม่ไม่ตัวไม่ได้ค้างอยู่ในห้อง
เออว่ะเดี๋ยวกู
เห็นบอก
สกรีนให้ดูงั้นนะ
รอเวลาหมด
มันเกี่ยว
หน่วยทากอะไอ้หน่วย
โอเค
เดี๋ยว
เอามาหมดเลยนะ
บรรยายเลยเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้บ้านสวยจังวะ
เย้งานเป๊ะว่ะงานเป๊ะว่ะ
เฮ้ย นี่ได้
ว่าสวยสัตว์ แดกไปเลย
เฮียอะไรเนี่ยซูชิ ซูชิงู
กบ
หัวเราะอะไรกันเราไม่รู้เรื่อง
ใครออกตุ่ม
กบไข่ออกตุ่ม
กูเป็น
สัตว์เปลือยเหรอวะ
อ๋อไปถ่ายให้ดูอยู่
กูว่าใช่
แต่กูไม่รู้ไง
กูว่าใช่แน่
สัตว์เพชร
แล้วมึงดูแล้วมึงดู
นก
มึงกูไม่รู้
นก
ตอนแรกกูก็ไม่รู้ว่าเป็นคางคกกูเลยเออคางแล้วก็คกแล้วก็
กูจัดให้เลย เลี้ยงผัก
ต้นฉบับไม่เหมือนเพื่อนแน่เลย
เลี้ยง
สัตว์เพชรว่าแล้วไอ้เหี้ย
รีเอรี
ไม่อยากมา
อะไรอ่ะ ใครจะตอบอีปิน
กวางผาไอ้ปิดไอ้สัตว์ อยู่กลางเขาเลยไม่ไหลไอ้เหี้ย
สิงโต
ตัวเฮียนั่น
ไม่เคยตอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ประกาศเหรอ
เฮ้ย
กูปลาทองไอ้
เฮ้ยกูกูกูแม่นกูแม่น
กูตอบปลาทองไอ้สัตว์
นี่เป็นไงล่ะ
มันเฟี้ยวนะเว้ย ยังตอบปลาทองอันของโปรดไม่ใช่ปะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เงาเงา
โอ้ยเฮียเอ้ยเสียของหมด
ตอนนั้นที่ว่าแบบไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนต้องดูไม่ออกแน่เลย แม่งอย่าดูถูกความสามารถของเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตาย
นี่
มีคนวาดไก่ฟ้าด้วยไอ้เหี้ย
รักเลย
กูหวังนะเว้ยว่าจะมีคน
เอ้าทำไมอันนี้กูไม่ได้ตอบวะ
กูหวังว่าจะมีคนวาดไก่ทอดให้กู
ไอ้เหี้ยตอบไก่ฟ้า
ไก่
จำไม่ได้กูโจทย์กูอะไร
ปลากระพงหนึ่ง กูรู้ละกูรู้ละ
ไอ้เหี้ย
มาม่าใส่ปลาไม่มี
โอ้ย
ไก่ปลาไม่มีดอก
มึงไง
โคตรเป๊ะเลยเหี้ยมาว่าสายฟ้า
ตรงเลย
ปลาอดเหี้ย
มันมีตอน
กูมาปลาทอด กูมาทอดแน่
ปลาไส้กิ่วไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วว่ากูตรงบีบเละ
โอ้ย
สัตว์
ไอ้เหี้ย
กูบอกเลยกูทำงานตรงบีบสุด
อัน